คลิปต่อไปกันดีกว่านะคะ
อ่า
คือเป็นคลิปจากเดวิดเบคแฮม
yes
อย่างที่เราบอกกันนะคะว่ามีนางแบบคนไทยซึ่งได้ถ่ายโฆษณากับเดวิดเบคแฮม
ครับ
ไม่ใช่แค่นางแบบคนไทยนะพี่ย่าเป็นนาง
จริงๆ
แบบเอเชีย
It's about learning.
คนเดียว
คนเดียวที่อยู่ในโฆษณานี้ด้วย
คนเดียวเท่านั้น
For some,
ใช่ค่ะ
คนเดียวด้วย
it's about your team.
คนเดียวเลย
ซึ่งถือว่าเป็นนางแบบหน้าตา
Even the unseen. Sometimes you can find it just around the block. Sometimes it's one person that matters more than everyone.
Respect. The New Fragrance by David Beckham.
อย่างที่เกริ่นกันไว้นะครับว่าในโฆษณานี้เนี่ยมีนางแบบผมบอกเลยว่าเป็นนางแบบเอเชียคนเดียว
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนไทยนี่แหละ
อือหือ
เป็นคนอีสาน ที่ผมบอกเลยว่าเป็นคนอีสาน
เป็นคนอีสาน
อีสานบ้านเฮาเลย
โอ้โห
ผมบอกเลยว่านี่
อยากเห็น อยากเห็น
อยากเห็นไหม
อยากเห็นมาก
อยากเจอกับซึ่งเกริ่นไป
อยากเบิงอยากเบิง
อยากเมื่อ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นสาวเนิร์ดใส่แว่นนะคะหนาเตอะ
เออ ครับ อืม
ใครจะรู้ว่าวันนี้เนี่ยกลายเป็นแบบ โอ้โห นางแบบที่แบบ ได้รับเลือกโกอินเตอร์สุดๆ
ผมใช้คำว่า go inter แล้วดีกว่า
อ๋อเนี่ยที่มาของว่าอีสานอินเตอร์เหรอ
เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้สวยมาก
ใช่ไหม
อีสานอินเตอร์
yes ถูกต้อง
นั่นไงอีสานมันต้อง
ใช่อย่ารอช้า
เลือดมันแรงครับอีสานเลือดมันแรง
<laughs> ไปพบกับโอปอเลยค่ะ
เย้
โอ้โห
ว้าว
ดูครับ ดูครับ
เฮ้ย
โอ้โห
ตบมือสิครับแบบนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดี
โอปอ
ค่ะ
ครับ
เชิญ
เชิญ
เชิญนะ
ครับเชิญ
นั่งเลย
ครับ
ครับโอปอ
ค่ะเชิญ
สวัสดีค่
ว้าว
นั่งเลยค่ะ
ะ
เชิญครับ
เอาบอกอีสานกันหน่อยเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กาซื้อโอปอค่ะ
เออ
โอปออยู่จังหวัดอุดร
เอาเอาเชิญครับ
เป็นคนอุดร
อยู่อุดร
อ้าวคุยกันเลย
ค่ะ
อันนี้สุรินทร์ครับ
อ๋อ
สุรินทร์โอ้ผู้บ่าวสุรินทร์คือรอแต่ล่ะอ๋อ
ใกล้ๆกันเนาะ เฮ้ยคือรอเนาะ
อืมเนาะ
จับมือเนี่ย
จับมือจับมือจับมือ
ขอบคุณครับ
ผมบอกเลยครับ นี่คือที่มาที่ไปของอีสานอินเตอร์
ครับผม
นะครับ นี่วันนี้เราผมบอกเลยว่าเอาผมถามผมถามดีกว่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเราเคยเป็นใช้คำว่าเป็นเด็กเนิร์ด
ค่ะ
สายตานี่สั้นถึงสาม
ใส่แว่น
ไม่ไม่เด็กเนิร์ด
ร้อยเลยจริงเหรอครับ
สามสามร้อยห้าสิบพี่ชิน
โอ้โห
สามร้อยห้าสิบ
สั้นมากคือแบบ
ค่ะ
อย่างหนาค่ะตอนที่ว่ามปลาย
นี่ครับ Oh my god
อุ้ยนี่คือกี่ปีมาแล้วอะคะ
<laughs> คือตอน ตอนมปลายค่ะมหกตอน
โอ้ย
อื
นี้อืมผม
ม
แต่ก็มี
สั้นเท่าติ่งหู
มีความเป็นนางแบบตั้งแต่เด็กนะ
เฮ้ยทำไม
ดูการพงการโพสต์นี่
ตอนนี้คือตอนที่ว่าเบื้องหลังการถ่ายทำ
อ๋อ นี่เบื้องหลัง
ค่ะ
ตอนถ่ายโฆษณา
อ๋อ
อันนี้คือตอนไหน
อุ้ย
รูปนี้สวยมาก
ตอนมปลายสวยที่สุดแล้วก็พีคที่สุดค่ะรูปนี้
มปลาย เดี๋ยวนะขอถามขอถามนิดนึงได้
อันนี้สวยมาก
พี
ไหม
อันนี้คือ
คสุดแล้ว
คะว่า
สวยสวยที่สุดแล้วใช่ไหม
สวยแมนแมน
แมนบ่
ว่าจากตอนมปลายถึงตอนนี้เรามีได้ทำศัลยกรรมอะไรบ้างไหมคะ
อืม อ่าไม่ได้ทำค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำ
อืม
อืม
ทำหมด ผมคิดว่าทำธรรมชาติหมดแหละ
ทำอะไร
ธรรมชาติหมด ทำใช่ไหมมัน
<laughs> ทำ
ใช่
คือทำธรรมชาติ
ธรรมชาติหมดแหละ
ครับผม
ธรรมชาติค่ะอืม
อืม สวยธรรมชาติ
ไอ้ที่เมื่อกี้บอกว่ายังมี plan ว่าจะทำไหม
ไม่ไม่เคยคิดตอนนี้ยังไม่เคยคิดว่าจะทำเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เราได้งานคือเพราะว่าหน้าที่มันเก๋
ความเก๋
ส่วนหนึ่ง
ค่ะหน้าที่มัน
ที่
หน้าที่เป็น
unique หน้าที่แบบ
ได้งานเพราะอะไรรู้ไหม
แบบนี้
เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรครับ
หน้าเหลี่ยมๆอย่างนี้นี่แหละ
หน้าเหลี่ยมอืมหื
อ
อืม
ม
น้าเหลี่ยมก็คือ
เนี่ยหน้า
แล้วเริ่ม
ได้
เขาเรียก
แรก
ค่ะ
ว่าหน้ารับทรัพย์ไง
เลย
อืม
ใช่
ใช่
เริ่มแรกเลยเราเราไปถูกการแบบคัดเลือกให้มา cast ก่อนใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
แล้ว
ครับ
ใช่
เขาเห็นเราจากไหนอะคะ
ก็ทีแรกคือพี่โมเดลลิ่งเขาเห็นเราใน
ใช่
Facebook แล้วเขาก็ add เฟซมาแล้วพอดีมันช่วงนั้นเป็นช่วงที่เดวิดแบ็คแฮมเขากำลังเปิด
ค่ะ
cast โฆษณาพอดีค่ะแล้วเรา
อ่
ค่ะ
ก็ลองไป
ต้องกา
า
cast ดูใช่
รคนไป cast
อื
คือตอนนั้นคือไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรค่ะตอนที่ไป
ม
cast ก็คือไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรหน้าสดมากพี่ธัญญา
อ่า
ค่ะ
ไม่แต่งไม่อะไรเลยแต่คนที่ไป cast คือก็มีนางแบบจัดเต็มหน้าเต็ม
จัดเต็ม
จัดเต็ม
ขนตาแบบ
เขาบอกว่าไป cast กันกว่าร้อยคนสวยสูงทุกคนนางแบบเลย
ค่ะ สูง ใช่
ดูหุ่น
ใช่
เรา
ดิดูหุ่นดิต้อง
สูงสูงร้อยแปดสิบสูงร้อย up อย่างเงี้ยแต่
โอ้โห
แล้วโอปอสูงเท่าไหร่อะคะ
ปอสูงร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้าค่ะร้อยประมาณร้อยเจ็ดสามตีไปประมาณ
อืม ค่ะ
เราหวั่นไหมตอนเราไป
นั้นค่ะ
cast แล้วเห็นคนอื่นมาเต็มมาก
หวั่น แอบหวั่นมากเพราะว่าตอนนั้นที่เราไป cast คือนางแบบมีแต่คนร้อยแปดสิบแล้ว
อ่า
ค่ะ
เราแบบเออ <laughs> รู้สึก
ทั้ง
ตัวเล็กถือว่าเป็น
ตัวเล็กอะไรอย่างงี้
ทั้งไทย
คนตัวเล็ก
ค่ะ
ทั้งไทยแล้วก็
ทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ
ต่างชาติด้วยใช่ไหมที่ไป
ค่ะ
cast
ค่ะ
ใช่อืม
อ๋อ
แล้วตอนนั้นที่เราเราได้รับการคัดเลือกเรารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยเหมือนฝันนะ
อือหือ
<laughs> เหมือนฝันเพราะว่าไม่คิดว่าแบบเด็กต่างจังหวัดอย่างเราจะได้รับโอกาสตรงนี้ค่ะพี่มันเหลือฝันจริงๆ
ค่ะ แล้ว แล้ววันที่เราถ่ายทำนี่เราได้เจอกับเดวิดไหมคะ
ตอนที่ถ่ายทำคือปอได้ location ของแถวบางนาคือโฆษณาตัวนี้มันจะหลาย
ค่ะ
location ค่ะพี่อย่างเดวิด
ครับ
ครับ
อาจจะที่ฝรั่งเศสแล้วก็ถ่ายที่
ค่ะ
location ที่ไทยแล้วก็ที่แถบภาคใต้แถบทะเลอย่างเงี้ยคือทีมงานเป็นร้อยร้อยชีวิตค่ะจนเราไม่คิดว่าแบบจะเป็นจะเห็นหน้าเราชัดขนาดนี้
อ่
อ่า
เพราะว่าเป็นร้อยๆที่เขาถ่ายทำตรงนี้มีทั้ง
า
ค่ะ
แอฟริกายุโรปแล้วก็เอเชีย
อ๋อจริงๆแล้ว
เอเชีย
ไปหลายที่
ค่ะใช่
เขาถ่ายหลายคนมาก
ใช่ถ่ายหลายคน
แต่บางคนอาจจะเห็นแวบๆแวบๆแหลงแค่หลังก็มีแต่เราเต็มเต็มเลยครับแต่เราเมื่อกี้
เห็นเห็นแค่หลังอะไรอย่างงี้ เออหนูก็
นี่ครับนี่เต็มเต็มเลย
เห็นภาพแบบ เต็มเลย
แล้วเราได้เจอกับตัวเดวิดไหมคะ
เดวิดก็คือเราถ่ายช่วงเช้าแต่พี่เดวิดอีกคิวหนึ่งค่ะแล้วก็แบบพลาด
อ๋อแล้วเราไม่
พลาดนิดเดียว
โอ้โหมันพลาดขนาดนี้ได้ยังไง
รอเจอเขาหรอ
มันพลาด
อ่ะ Oh my god
แล้วเราไม่รอเจอเขาเหรอคะ
ก็คือทีมงานเขาก็แบบเนี่ยเสร็จแล้วนะก็กลับได้เลยคือเราไม่สามารถที่จะรอหรืออะไรได้เลยพี่
กลับได้เลย เห็นว่าถ่ายเร็วมาก
ถ่ายเร็วค่ะตั้งแต่ตีสี่
ค่ะ
ถ่ายตีสี่เสร็จปุ๊บเก้าโมงเช้าเสร็จคือทีม
โอ้เร็ว
โหไว
งานเขาโปร
มาก
มากอ่ะ
มากใช่
เร็วมากงั้นผมถามคุณโอปอลหน่อยว่าอะไรที่ทำให้คิดว่าที่ที่ที่ทำให้เดวิดแบ็คแฮมอ่ะเลือกเรา
หนูมองว่า
เราคิดว่าเป็นเพราะอะไร
ไม่ไม่ที่คือที่เขาเขาที่เอาถาม
ค่ะ อืม
มือนั้นที่ว่าที่เขาเลือกเฮานะครับ
นี่เอาเอาเอา
จ้า
เขาเลือกเฮาตอนที่เฮาโชว์
เอา
อืม
Facebook ติดต่อมาทาง
อ่ะ
Facebook
อืม
แล้วตอนใน Facebook ของเฮาเนี่ยเฮาไปโชว์อย่างใน Facebook ให้เขาสนใจเฮา
บอกลับไป cast ซื่อๆเนี่ยละ cast อันหนาวิดีโอนี่แล้วเอื้อไอ้อัน cast พ่อ cast เซตแม่นบออันเขาก็ส่งไปพุ่นไปฝรั่งเศส
ส่งไปใส่
ฝรั่งเศสให้ผู้กำกับเลือก
แมน แมนส่งไปฝรั่งเศสนี่
เออ
ขอ
แมน
เขาไปตัดสิน
ให้ผู้กำกับเลือก
ซับไตเติลด้วยค่
ใจอยู่ฝรั่งเศส
แมนแล้วก็
ะ
แมน
ผู้กำกับเลือกว่าเอ้ยมาอีโอหนาเลี่ยมๆอย่างเป็นตะแซ่บเป็นตะเออมีเสน่ห์แท้ว่าเนี่ยเขาก็มากปะนี่เขาก็ส่งมาแบบเนี่ยอยากได้ผู้นี้จังซี่
บอ
เออจ้าไอ
บอคือบออยากรู้ว่าใน Facebook ของเฮาเนี่ยเฮาโชว์รูปของเฮาต่างๆนะเฮาโชว์แบบใด
อืม โอ้ย
ที่
แมน
ก็
เขาเขาเขาเลยมามา
อืมไป
มาเอาเฮาสินะ
อ๋อไป cast อันมันสิมีทีม cast เป็นคนไทยเออเป็นวิดีโอ
อ๋อเออเข้าใจละ
เนี้ยเออ
ผมไม่เฮาไปถ่ายรูปร่างของเฮาโซ่ใน
จะสละ บอ
Facebook ของเฮาเฮ้ย
บอ
หน้าตาคนนี้คือ
เออ
คือเนิร์ดคือเซ็กซี่คือผิวดำคือ
บอเขาบอหูดอก
หน้าเป็นซิโบลูเนาะ
บอ
อ่าเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยฝรั่งงงนะฮะทั้งสองคนนั่งกันอยู่ตรงนี้งงมากนะครับแต่ผมบอกเลยว่าช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับโอปออีกรอบหนึ่งนะครับพร้อมกับไอดอลของคุณโอปอนั่นคือคุณยุ้ยรจนากับเรื่องที่อย่างที่พูดกันไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
ครับผม
ในการที่แกไม่ได้มีโอกาสได้เจอกับลูกตัวเองเลยที่นี่ที่เดียวครับผมช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ครับผม เจอกัน แล้ว
กลับมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมครับในช่วงเบรกเราจะต้องแยกสองคนนี้ออกจากกันนะครับไม่งั้นคนอื่นในสตูไม่สามารถจะเข้าใจเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจับแยกกันนะครับผมแหมผมเมื่อกี้ว่ามันสนุกมากเลยนะฮะ
กลับมาแล้วครับ บอกกันมันเลยครับ
ว่ากันมันเลยนะครับ
เข้าทางเลย
เข้าทางเลยนะครับอ่ะกลับมาคุยกับคุณโอปอดีกว่านะครับอ่ะตั้งแต่ตอนที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเด็กเนิร์ดเลยอย่างที่เห็นในรูปใส่แว่นตัดผมสั้น
ค่ะ
เพื่อนๆล้อไหม
โดนล้อว่าหมอบุญส่งหมอบุญส่ง
อะไรนะคะ
หมอบุญทรง
<laughs> ก็คือเด็กเด็กเนิร์ดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่
หมอบุญส่ง
ค่ะ
คือหมอจะแบบต้องเรียนหนักอะไรอย่างเงี้ยไงเออก็จะเป็นอย่างงี้คือโดนล้อเยอะค่ะพี่ก็แบบหน้าเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติอะไรเงี้ย
อ่า เกรดดีเกรดเกรดเกรดแล้วเท่าไหร่
เกรดอ่าตอนมปลายคือ
เกรดเรียนเกรดเรียน
สามจุดเจ็ดสามจุด
โห
โอ้ยเก่งอ่ะ
แปด ค่ะตอนมปลายตอนมปลายเนิร์ดจริง
แล้วทำไมต้อง
ค่ะ
ตอนเที่ยงทุกทุกเที่ยงจะเข้าแค่ห้องสมุด
โอ้
อย่างเดียวเลยคือชีวิต
โอ้ก็คือเป็นเด็กเรียน
เรียนมากค่ะพี่อืม
แสดงว่าตอนนั้นเราโดนต่อให้โดนล้อยังไงก็ไม่สนใจเพราะเราเรียนเก่ง
ไม่สนใจค่ะเรียนเก่งก็คือเรามีจุดเด่นตรงที่ว่าเราเรียนเก่งไงตอนนั้นคือเราเราไม่ได้
อืม
อืม
แบบ
อือหือ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาสายสายด้านนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยแบบอยู่ที่ต่างจังหวัดไงมันเราไม่ค่อยได้เห็นแบบแฟชั่นโชว์
ค่ะ
อ่
รันเวย์อะไรที่ต่าง
ค่ะ
าอาจจะไม่ได้ถึงกับสื่ออย่างนั้น
จังหวัดจะจะเห็นจะเห็นอีกทีก็คือดาราไปแบบไปเปิดตัวงานสินค้าตามต่างจังหวัดพี่แพนเค้กพี่เวียอะไรเงี้ยค่ะ
อ่
แล้วจุด
ที่ไป
า
เปลี่ยนจุดเปลี่ยนของเรา
อืม
ครับ
จากเด็กเนิร์ดจนมาเป็นนางแบบสุดแซ่
อืม อืม
อะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนตรงนี้ไป
บเนี่ย ใช่มันเปลี่ยนได้ยังไงอะคะ
ก็ตั้งแต่เราไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแล้วเรารู้สึกว่าเรามามากรุงเทพอะเราเห็นอะไรหลายๆอย่างพี่คือมันมันเปิดโลก
อ๋อ ครับ
เปิดโลก
กว้างใช่ไปสยามไปเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยก็ก็เห็นเขาแบบเดินแฟชั่นโชว์อย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันใกล้ตัวเออครั้งแรกก็ไปประกวดตามเวทีต่างๆเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจตกรอบอะไรอย่างเงี้ยไปอะไรก็เป็น
อืม
แล้ว
ประสบการณ์ไปค่ะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต
อะไรอะไรอะไรอีก
นี่นี่ผิวไปทำมาใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำค่ะธรรมชาติค่ะ
ก็ธรรมชาติอีกแหละ
นี่ทุกคนที่มาเนี่ยคุณต้องหลอกแต๊ะอั๋งเขาทุกคนเลยนะคุณ
ไม่ใช่อยากสัมผัสดูว่ามันจริงของจริงไหม
เออ
ของจร
อันอันินี้อันนี้ทำหรือ
ง
อันนี้อันนี้อัน
เปล่าคะ
ก็
นี้ของจริงไหม
ทำเยอะครับ
แทนเยอะอยู่เนาะเออแบบเข้าเข้าสตูแทนนู่นนี่นั่นนะ
ทำเยอะมาก
อ๋อคุยกับพี่บัวขาวตลอดเลยเนี่ยเราเนี่ยฮะ
แต่ต้องบอกว่าน้องโอปอเนี่ยมีไอดอล
ค่ะ
ไอดอลที่ที่เป็นแบบเหมือนตัวอย่างสำหรับเราเลยใช่ไหมคะ คือใครยังไงคะ
ค่ะ ก็นางแบบเอเชียแล้วต้องเป็นนางแบบไทยเพราะว่ามันจะได้รู้สึกว่าใกล้ตัวเป็นนางแบบที่
ค่ะ ค่ะ
ใกล้ตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีพี่ยุ้ยรจนาเพชรกันหา คือเรามองว่าพี่เขาแบบจะบอกว่านางแบบไทยยังไม่มีใครเทียบพี่เขาได้เลย
อือหือ
คืออันดับหนึ่งคือพี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Chanel ตอนนี้ยังไม่มีใครเป็นพรีเซนเตอร์ของ
ค่ะ
Chanel เลยยี่สิบ
อือหือ
ปีมาแล้วค่ะพี่ยังไม่มีเลยคือ
ค่ะ
มีพี่ยุ้ยคนนี้แหละ
ขนลุก <laughs> ใช
ซึ่งวัน่นี้นะครับพี่
ใช่
อืม
ยุ้ยก็มาด้วยนะครับ แล้วก็ผมอยากจะให้ โอ้โห เร็วตลอดเลยอ่ะคนนี้ไปรับอีกแล้วอ่ะอ้าวผมขอเสียงปรบมือให้กับพี่ยุ้ยรจนาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
โอ้โห
เชิญค่ะพี่ยุ้ย
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
นี่เป็นไง
คนอีสานอีกแล้ว
พี่ยุ้ยยังสวยอยู่เลยอ่ะ
นี่คนอีสานอีกแล้วคุณรู้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะสวัสดี
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่คน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คนอีสานด้วยกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชิน
อีสานแมนบอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ยุ้ย
ว้าวได้ค่ะ
วอได้
เอ่อ
ไม่เดี๋ยว
พี่ยุ้ยอยู่จังหวัดมาจากจังหวัดอะไรอะคะ
คือ
เป็นคนจังหวัดอุบลค่ะ
อุบล
อุบลราชธานีใกล้ๆกัน
ค่ะ
ใกล้ทุกที่แหละพี่ เจอผู้หญิงสวยในใกล้หมดแหละพี่ตั้งแต่ลำไยละ
ไม่ ใกล้กัน
พี่ยุ้ย
ใกล้ตลอดเลยนะเราเนี่ย
ถามพี่ยุ้ยเลยดีกว่ารู้สึกไงบ้างที่เราเป็นไอดอลของน้องโอปอ
รู้สึกเอ่อยินรู้สึกว่าดีใจค่ะ
ค่ะ
คือที่น้องก็เห็นเราเป็นไอดอลแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าอืมเขาเขาค่อนข้างที่แบบประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ
ไม่เดี๋ยว
แล้ว
คือขอถามนิดนึง
ค่ะ
พี่น้องกันหรือเปล่า
<laughs> หน้าเหมือนกัน
เออหน้าคล้ายๆกันมากเลยอ่ะจริง
พี่น้องกันบอ ทำไม
เป็นอ่ากระคืออยู่
ๆบอ
ทำไม ถึงถึงชอบไอดอลคล้ายๆกันอ่ะมันทำไมต้อง
อ่าใช่
ก็อ่าพี่เขาเป็นคนอีสานแล้วเรารู้สึกว่าความเนี่ยมีโหนกแก้มสูงของพี่ยุ้ยไง
เหมือนกันเลยอ่ะ ครับ
ใช่ค่ะ
โหนกแล้ว
ค่ะ
เป็น character
ก็เนี่ยมัน character ใช่มันดูแบบ
character ของเขาอ่ะ
มันดูเหมือนนี่น่าค้นหาเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาพี่
อ๋
อืม
ใช่มันเป็นความชอบส่วนตัว
อ
แล้วแล้วก่อนหน้านี้เคยมีโอกาสได้เจอกันบ้างไหมคะ
ก็เจองานแต่ว่าเป็นปีที่แล้วใช่ไหมพี่แบบล่าสุดค่ะใช่
ค่ะก็ได้เจอกันก่อนหน้านี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ไม่ได้เจอกันก็นานเหมือนกันนะคะ
ใช่นานค่ะเกือบ
ค่ะ
อ๋อหลังจากนั้นคือไม่ได้เจอไม่เคยได้เจอกันเลยใช่ไหม
ว้าว
ก็ไม่ได้
ครับพี่
ค่ะเพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบอ่ายุ่งกับงานใช่
เจอนานค่ะค่ะ ใช่มีงานค่ะ
แล้วพอมาเจอวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะโอปอ
ก็อีกครั้ง <laughs> เหมือนรู้สึกแบบตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น
ค่ะ
ซึ่งเหมือนพี่บัวขาวพูดเนาะเอ้ยถ้าเราบอกว่าเป็นพี่น้องกันเราก็เชื่อนะ
อืม
นั่น
คล้ายๆเลย
หน้าคล้ายกัน
ใช่ครับ
นะฮะ
ใช่เดี๋ยวขอถามพี่ยุ้ยดีกว่า
แล้ว อืม
พี่ยุ้ยคือจากที่ผ่านมาเนี่ยเราคือรู้เรื่องราวของพี่ยุ้ยว่ามีลูก
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่คลอดลูกแล้วเนี่ยไม่เคยได้เจอลูกอีกเลยใช่ไหมคะ
ไม่คือตอนเด็กๆค่ะ ตอนคลอดใหม่ๆช่วงช่วงใหม่ๆเลยค่ะ ก็ออกมาเลยไม่ไม่เจอค่ะ
ค่ะเหตุผลลองย้อน
ค่ะ
อืม
เล่าให้เราฟังอีกทีได้ไหมคะเผื่อคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ
ค่ะก็คือด้วยความที่บางอย่างความคิดเห็นยุ้ยกับแฟนมันอาจจะไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อยุ้ยก็คิดว่า คือยังไงอะถึงยุ้ยจะออกมาจากไม่ได้เลี้ยงลูกแต่ว่ายุ้ยก็มั่นใจว่าลูกเราปลอดภัยแล้วก็เขาเลี้ยงดูลูกเราดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสามีของพี่ยุ้ยนี่ก็คือคนไทย
ใช่ค่ะ
คนไทย
แล้วก็มีลูกที่เมืองไทย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เจอ
ค่ะ
แล้วเรา
ไม่ได้เจอลูกมากี่ปีแล้วพี่
เออสิบสิบสามค่ะ
สิบสามปี
แสดงว่าตอนนี้ลูกพี่ยุ้ยก็ประมาณอายุสิบสามใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมีมีการได้แบบแอบไปดูเขาไหมอะคะ
ค่ะ ไม่ไม่อะค่ะเคยเคยไปดูสองเฟซอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้ทางพ่อเขาค่ะก็แบบคือมีคนปลอมเฟซไปอะค่ะ
ไม่เคยไม่มีโอกาส
ค่ะ
ว่าเป็นยุ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ทำให้ลูกเสียใจอะค่ะแล้วก็เขาก็แบบคือด้วยความที่เราไม่ได้ใกล้ชิดกันตอนเด็กใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พ่อเขาก็เลยแบบไม่ให้ยุ้ยเจอลูกเลยค่ะ
อืม
คือเขาก็ตัดปัญหาอะค่ะ
อืม แล้วลูกลูกพี่ยุ้ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะคะ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงด้วย
ลูกสาว
ลูกสาวแล้วคือโทษครับตอนนั้นตอนที่มีลูกอายุเท่าไหร่ประมาณตอนมีเริ่ม
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
อืมแล้วก็ไม่ได้
ค่ะ
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดสิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดก็สิบสามปีก็
เจอตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ สิบสามปีแล้วพี่ไม่ได้เจอกับลูกนะ
ค่ะ
แล้วตอนแรกตอนแรกพี่ตอนแรกพี่ยุ้ยไปอยู่ที่ที่เมืองนอกด้วยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็
ค่ะ
อันนี้คือมีลูกตอนที่กลับมาหลัง
อ๋อ
กลับมาใช่ค่ะ
จากที่เรา อ๋อคือกลับมาหลังจากที่เราได้ไปเมืองนอกแล้วกลับมาถึงมีลูก
ค่ะใช่มาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยค่ะ
แล้วตอนนี้ลูกลูกเรียนอยู่ชั้นอะไรทราบไหม
เออน่าจะประมาณมหนึ่งค่ะ
มหนึ่ง
ค่ะ
อืม
มหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ลูกอยู่ในเมืองไทยหรือ
ตอนนี้ลูกอยู่ที่เมืองไทยค่ะ
เมืองไทยใช่ไหม
ค่ะ
สมมติว่าถ้าตอนนี้ลูกดูรายการอยู่
อืม
พี่ยุ้ยมีอะไรอยากจะบอกลูกไหมคะ ลูกสาวของพี่ยุ้ย
ค่ะก็อยากจะบอกว่า
เป็นสาวแล้วด้วยเป็นสาวแล้วด้วย
แม่รักลูกตลอดนะคะแล้วก็เป็นห่วงแล้วก็คอยดูอยู่ห่างๆนะคะค่ะ
อืม
น้องโอปอมีความรู้สึกอะไรอยากจะบอกพี่ยุ้ยไหมคะให้กำลังใจพี่ยุ้ยไหม
ก็อยากจะบอก ให้พี่ยุ้ยสู้ๆ เพราะว่าอาจจะวันหนึ่งเดี๋ยวลูกก็จะเห็นเห็นแม่เองค่ะ
คุณแม่เอง
แต่ตอนนี้ก็ขอเป็นน้องสาวไปก่อน เป็นลูกสาวไปก่อน
<laughs> ลูกสาวคนโต
ค่ะ
เออ ลูกสาวคนโต
จนกว่าพี่ยุ้ยจะเจอ ก็ยังไงก็ขอให้แบบให้สื่อช่วยให้พี่ยุ้ยได้เจอลูกเร็วๆนะคะ
ถูกต้องครับ
อืม
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดโอปอลไม่ได้บอกว่าเป็นน้องสาวนะครับผมมีผมมีคำถามว่าพี่ยุ้ยคิดว่าเนี่ยเป็นลูกไหมดูดิหน้าเหมือนสักขนาดนี้นะ
หน้าเหมือนสักขนาดนี้
เป็นแฝดค่ะ
เป็นแฝดเนาะสวยขนาดนี้ต้องเป็นแฝดแล้วแหละเนาะ
อืม
นะฮะแล้วตอนนี้พี่ยุ้ยทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้พี่ยุ้ยเปิดโรงเรียนสอนเดินแบบค่ะ
โอ
อ๋อที่ไหนครับพี่
้
ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดด้วยครับอ๋อ
ค่ะ
อืม
เป็นโรงเรียนเลยใช่ไหมเป็นเป็นโรง
คือเราเราตอนนี้เราเช่าอะค่ะเราเช่าเป็นโรงเรียน
เป็นโรงเรียนเลย
อืม
แต่เราจะเปิดเอ่อเอ่อ Open House ค่ะ
อืม
ค่ะเร็วๆนี้ค่ะก็ฝากด้วยค่ะ
โอ้ ก็ยัง
ค่ะ
ชื่อ
ไงก็
และถ้าเกิดว่า
อะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไร
ค่ะ Touch Model by ยุ้ยรจนาค่ะ
โรงเรียนชื่ออะไร ครับ อ่า Touch Model
ค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่หรือน้องๆสนใจอยากจะไปเรียนต้องติดต่อยังไงอะคะพี่ยุ้ย
ก็ทักมาเลยที่เฟซที่ที่เอ่อเพจของยุ้ยค่ะหรือ inbox ค่ะ
ชื่อ ชื่อว่าเพจชื่อว่า
เอ่อ Touch Model by ยุรจนาค่ะ
อ่า
Touch Model by ยุ้ยรจนา
ครับผม
ก็สามารถ
ไป
ค่ะ
สมัครกันเข้ามาได้ติดต่อกันเข้ามาได้
รัตนา อยู่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวถามทั้งคู่ดีกว่า
เน้น
ตอนนี้สถานะเป็นยังไง น้องโอปอโสดหรือมีแฟนคะ
ตอนนี้ก็คุยคุยอยู่ค่ะพี่
อื ม
<laughs> คุยคุยอยู่ค่ะ
แหมพอเข้ามาปุ๊บทุกคนจะตอบเหมือนกันหมดเลยนะเออ
คุยคุย
นะฮะ
คุย
อยู่
แล้วพี่ยุ้ยล่ะครับพี่ยุ้ย
คุยอยู่
ตอนนี้โสดเหมือนกันค่ะ
โสด
ค่ะ
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าตอนนี้พี่ยุ้ยเนี่ยเปิดโรงเรียนสอนโมเดลลิ่งเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พี่ยุ้ยเนี่ยได้สอนน้องโอปอถือว่าเป็นนางแบบรุ่นน้องมีอะไรอยากจะแนะนำมีอะไรอยากจะแนะนำน้องโอปอไหมครับพี่ยุ้ย
ค่ะ คือ น้องเป็นคนที่โชคดีนะคะเพราะว่าน้องได้มีโอกาสมีผลงานที่ไปโชว์ต่างประเทศแล้วก็ได้งานดีๆจากต่างประเทศ
อืม อืม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้น้องเป็นคนน่ารักเป็นคนที่ร่วมงานใครที่ร่วมงานด้วยแล้วเนี่ยคือประทับใจ
อืม
นะคะแล้วก็คือ ที่สำคัญก็คือต้องตรงต่อเวลานะคะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เรื่องเวลานี้ฝรั่งเขาจะถือมากค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญ ค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับ
ครับผม
เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่วันนี้พี่ยุ้ยให้กับน้องน้องโอปอนะครับซึ่งเป็นนางแบบรุ่นน้องนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ใช่พวกเรานะคะในฐานะพิธีกรก็ขอเป็นเป็นกำลังใจให้กับน้องโอปอนะคะซึ่งแบบกำลังก้าว
ครับผม
กำลังมา
เป็นนางแบบกำลังมากำลังฮอตนะคะ
ถูกต้อง
ก็จะรอดูผลงานต่อไป
ยังไงก็ ก้าวสู่เวทีโลกต่อไป
นะคะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่สำหรับพี่ยุ้ยเป็นกำลังใจให้ได้พบกับลูกสาวไวๆนะคะ
อืม ครับผม
อยากให้เจอ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆอะอยากให้เจออยาก
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณน้องโอปอ
ให้เจอจริงๆ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะคะขอบคุณพี่ยุ้ย
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ